ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ American Truck Simulator นะครับ ก็ห่างหายกันไป สักพักหนึ่งนะครับ สามสี่ วันช่วงนี้งานยุ่งนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Peterbilt นะครับ สามเจ็ดเก้า เอ็กซ์ นั่นเอง วันนี้ผมมีพ่วงมานำเสนอนะครับ เป็นพ่วงขนสัตว์นะครับ ไม่ใช่แบบว่า <laughs> เออ เป็นขนสัตว์นะ เป็นบรรทุก ประเภทวัวนะครับ นี่เลยคันเบิ่มนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือ มันเป็น mod mod อ่า เป็นพวก mod ไฟ อ่า เดี๋ยวเปิดไฟดูนี่ มันจะมีไฟราวข้างนี่ แบบติดแบบเต็มอ่ะ เต็มมากอ่ะ วันนี้แน่นอนครับ เราจะมาขนวัวกัน วันนี้เราอยู่กันที่ รัฐ เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดนะ โคโลราโดหรือเปล่า อ่า ไม่ใช่โคโลราโดครับ มอนทานานะครับ เราอยู่ที่มอนทานา โอเค เดี๋ยวเราไปดูโหลดวันนี้กัน อ่า เดี๋ยวลืมบอก เมื่อกี้มีการอัปเดต อ่า เกมมาใหม่นะครับ แพทที่ หนึ่งจุดสี่เก้า นะครับ เขาอัปเดตมาในเรื่องของ อ่า ดวงจันทร์ ผมก็ แบบนี้ก็ อัปเดตมาด้วยเหรอ พระจันทร์เวลาตอนกลางคืนนะ แล้วก็พวกดาวระยิบระยับอะไรพวกเนี้ย อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือฝนตก อ่า สภาพอากาศตอนที่ฝนตกนะครับ อาจจะ ลื่นมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราลองดูว่า สิ่งที่เขาอัปเดตขึ้นมาใหม่ มันจะเป็นยังไง ก็อัปเดตในเรื่องของแสงเงานะครับ ให้มีการ ทำให้มีความคมชัดมากขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูโหลดวันนี้กัน อ่า โหลดของเราในวันนี้นะครับ เป็นวัวนะครับ น้ำหนักเนี่ย ก็ถือว่า อืม ไม่หนักเท่าไหร่นะ สิบห้า ตัน เราจะออกเดินทางจากลูอิสทาวน์นะครับ ไปที่ อ่า อะไรเนี่ย อ่า กาล กัส กัสลาโก กัสลาโว อืม มันอ่านอย่างนี้หรือเปล่า เออ ผมอ่านผิดอ่านถูกนะ ระยะทางก็ไม่ไกลนะครับ สามร้อยสิบห้า กิโล แต่ว่าทางนี้ผมยังไม่เคยไปนะครับ ก็คือพยายามจะเก็บนะ ที่ที่ยังไม่เคยไป เอาโอเค เราไปรับโหลดกันเลย
เริ่มต้นนำทาง
เอาละโอเค มาแล้วเรารับโหลดเรียบร้อยไหนละกัว โอ้นี่ไง อยู่ข้างในอยู่ข้างใน นี่ เต็มเปล่า เต็มรถนะครับ อันนี้เป็น สามเจ็ดเก้า เอ็กซ์ นะครับ เป็นน่าจะเป็นเวอร์ชันพิเศษนะครับ ตัวนี้เนี่ยเสียงของเขาเนี่ยจะคล้ายๆพวก เสียงแบบเครื่อง อ่า เครื่องปั๊มสายบ้านเรานะครับ เครื่อง Direct Injection บ้านเรา เสียงมันเหมือนปั๊มสายอ่ะ แต่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นปั๊มสายหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆคือไม่ใช่เครื่องคอมแน่ๆ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห สำหรับภายในก็ มีแค่นี้นะครับ มี โอ้ นี่มี power amp แล้วก็เหมือนเดิม ไมโครเวฟ แล้วก็ มีคันเกียร์สีเงินเงินที่เข้าไม่ค่อยได้ <laughs> โอเค เรามาออกเดินทางกันเลยดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเรา ไป ตอนนี้มันหกห้า อ่า
เลี้ยวขวา
เอ่อ บ่ายสองสี่สิบเอ็ดหรือเปล่า เอ้ย เวลาในเกมเนี่ย
เลี้ยวขวา
อืม เดี๋ยวเราต้องหาที่จอดนอนนะ อ่า เดี๋ยวผมลืมดู อ่า เราดูแผนที่กันนิดหนึ่ง อ่า เดี๋ยวมันจะมีตรงนี้ให้เราจอดแวะพักได้นะครับ เดี๋ยวเราไปแวะพักกัน หวังว่ามันจะมืดให้นะ ว่าเราจะได้ดูความแตกต่างของเวลากลางคืนของในเกมนะ แล้วก็ดูในเรื่องของ ไฟ ที่ติดมากับตัวรถด้วยนะครับ ปั๊มสายแหละ เดี๋ยวเปิดกระจกหน่อย
ชิดขวา
เสียงมัน เสียงมันคล้ายๆกับ มันก็คุ้นๆอยู่นะ เหมือนเดก้าเลยครับ เดก้า เดก้า สามร้อยยี่สิบแรงไงครับ เออ เสียงก็จะประมาณเนี้ย
วิ่งตรงต่อไป
เดี๋ยวประมาณ เอ่อ วันที่หนึ่งธันวานะครับ เดี๋ยว เอ่อ รัฐแคนซัสก็จะเปิดวางจำหน่ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยแคนซัสกัน อ่าว่าจะเป็นคันไหนนะเดี๋ยวรอดูอีกที อาจจะเป็นคันนี้ก็ได้นะครับเมื่อกี้มีการอัปเดตมาก็ว้าวุ่นพอสมควรนะครับ เพราะว่าเข้าเกมไม่ได้นะครับเด้งออกเด้งออกเด้งออกตลอดเลยใครเป็นมั่ง ก็ เอ่อเหมือนเดิมนะ MOD มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ MOD บางตัวก็ใช้ไม่ได้นะครับมันมัน error มันทำให้เกมมันเด้งออกไปเลย ข้างหน้ามีอะไรอ่ะ ซ่อมถนนแต่มันแปลกๆนะทำไมเสียงยางมันหอนจังเลยอ่ะเดี๋ยวสักครู่ เอ่อมีการซ่อมถนน เสียงในหัวเก๋งดังมากเลยอ่ะ ขนาดแบบไม่ได้เปิดกระจกนะเดี๋ยวนี้เปิดแล้ว
เตรียมเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย
โอ้โหเปิดกระจกกับปิดกระจกแล้วเสียงเนี่ยแทบไม่ต่างกันเลยอ่ะ โอ้รู้สึกว่าอัปเดต patch ใหม่มาเนี่ยรู้สึกว่า <tsk> มัน เหมือนเหมือนเหมือนแบบเราต้องไปตั้งค่า อะไรสักอย่างใหม่อ่ะ อย่างอันนี้เนี่ยผมก็มีปัญหาเรื่องเสียงนะคือเฮ้ยแล้วเสียงยางมันทำไมมันหอนอย่างเงี้ย โอ้ นี่แหละทางแบบนอกเมืองเลยครับ แบบ country นะครับ country road ไม่มีอะไรเลย แบบเป็นทางสองเลนแต่เออก็กว้างวิ่งคล่องตัวไม่ค่อยมีรถ ก็คือไอ้ไฟราวข้างของ เอ่อตัวพ่วงเนี่ยคือแบบกดใส่กันแบบ มือหงิกกันเลยทีเดียว อันนี้ข้างๆนี่เป็นอะไรเนี่ยซากรถเชียงกงเปล่า <laughs> ร้านขายของเก่า อ๋อฟ้ามันมืดๆนะเอฝนจะตกหรือเปล่า เออผมก็ลืมดูว่าอ่าพวกเครื่องยนต์พวกเกียร์อย่างเงี้ยมันลงไปเป็นค่า default ของ ตัว mod หรือเปล่า โอ้อัปเดตมาแต่ละทีนี่โอ้โหว้าวุ่นกันเลยทีเดียว อ่าและอีกตัวหนึ่งนะครับอัปเดตสำหรับการอัปเดตคือเรื่องของกระจกนะครับ เขาบอกเรื่องของกระจกเงาเนี่ยมันจะสมจริงมากขึ้น กระจกเงาก็คือกระจกอ่ากระจกมองอ่ากระจกแซงอ่ะ อ๋อรู้สึกว่าแถวนี้จะเป็นแบบ ชนบท ของอเมริกาหรือเปล่า แต่ไอตัว สามเจ็ดเก้า เอ็กซ์ เนี่ย ให้ความรู้สึกแบบยุค เก้าสิบ นะ
วิ่งตรงต่อไป
โอ้ เข้าเมืองแล้ว มีปั๊มด้านซ้ายแต่ไม่เข้า น้ำมันรู้สึกจะไม่ค่อยกินเยอะเท่าไหร่
เตรียมเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา
เดี๋ยวผมขอดูในเรื่องของเส้นทางนิดหนึ่ง เอ่อ อ้อ ใกล้แล้ว นี่นะครับ เปิดมาแล้วนะครับ แคนซัส แต่ว่ายังไม่เปิดขาย ดี แอล ซี ว่าเส้นทางที่เรายังไม่เคยไปนั้นก็ยังอีกเยอะนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมอยากไปตรงเนี้ย แต่ว่า อืม มันวาร์ปไปไม่ได้ เมืองก็ใกล้สุดก็น่าจะเป็นเมืองนี้นะครับ ต้องขับรถขึ้นไป เอ้ย คันนี้มันเหมาะแบบ เหมาะเอามาแบบลากแบบอย่างนี้จริงๆเลยอ่ะ โอ้โห เฮ้ย ไอ้ข้างหลังรถตำรวจนี่วะ เฮ้ย เบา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  เอาละโอเคเดี๋ยวเราแวะตรงนี้นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะจอดพักนะครับ จริงๆชั่วโมงเราก็ใกล้หมดแล้วแหละ
กำลังค้นหาเส้นทางใหม่
เราแวะพักตรงนี้นิดหนึ่ง เฮ้ย ตรงนี้ไปได้เหรอ มีทางไปหรือเปล่า อ๋อ ไม่มี อ๋อ นี่ไงรถบรรทุกจอดตรงนี้ได้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า กลางคืนเขาจะแบบสวยงามแค่ไหน จอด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  อ่า ตอนนี้เวลาตีสี่ ตีสี่ไม่มีพระจันทร์ ไม่มีดาว ไม่มีอะไรเลย มันก็ใกล้จะเช้าแล้วแหละ แต่ไม่เป็นไร ติดเครื่อง ลองเปิดไฟกันหน่อยครับ โอ้โห เป็นไงเล่า อือ ไฟมันสวย แบบเยอะ เยอะแบบเต็ม แล้วก็อ่า นี่เนี่ยผมเพิ่มสปอตไลท์นะครับ สองดวงนะครับ ติดที่ อ่า หน้ากระจัง จังหน้า เดี๋ยวลองเปิดไฟสูง อ๋อ มันเป็นไฟต่ำเลย อ๋อ โอเค ดูดิ โอ้ เอาเรื่อง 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 เดี๋ยวออกเดินทางต่อนะครับ
เตรียมเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย
ตอนนี้ในเวลาในเกมว่าตีสี่ครึ่งนะครับ แต่ว่า เอ๊ะ ทำไมด้านหลังมันไม่มีให้อ่ะ ผมพยายามหาด้วย เออ ด้านหลังมันไม่มี มันมีแต่ด้านข้างนะครับ ไอ้ไฟ ไฟราวตรงเนี้ย อ้าว เฮ้ย มีไม่เหมือนกันแฮะ <laughs> สงสัยลืมใส่ มันมีแบบ โอ้โห ยิบยับไปหมดเลยนะ เนี่ยเนี่ยเห็นนะ อันนี้ไอ้ ไอ้ตรงกลาง เออ มี มี มีแถวเลี้ยงไปด้านบน <laughs> ฝั่งนี้ไม่มี
วิ่งตรงต่อไป
<laughs> โอ้ เดี๋ยวต้องไปแก้อีกแล้ว ไปใส่เพิ่มนะครับ ไม่เป็นไร นี่เรามาให้ดูกัน เอ่อ ใกล้ถึงแล้วนะครับ อยู่ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลนะครับ แต่ว่าเฮ้ย ผมสังเกตนะ เออ มันแบบ มันก็มีดาวอยู่นิดหน่อยอะนะ แด่แด่แด่เมื่อกี้ไปชนเลยอะ โอ้ยเริ่มเข้าเมืองแล้วเดี๋ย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 วชนเดี๋ยวชนเอาดีๆเอาดีๆ ไม่ได้ไม่ได้แล้วทับทับเป็นเล่นไปปะโถ <laughs> เอ่อ เอาละเรามาถึงแล้ว เฮ้ยตรงนี้มีเครื่องบินด้วย โอ้ย เป็นอะไรอะตรงเนี้ย เออ อ๋อแถวนี้มันคืออะไรอะ เสียงอะไรอะ อ๋อเครื่องบินบินบินอยู่บนนู้นนะเสียงมันแก๊ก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 อยู่ โอ้ทันพอดี
ชิดขวา จากนั้นเลี้ยวขวา
โอ้ยไฟแดง โอ้เจ็บมากเลยไอ้ <laughs> ไอ้ไฟราวข้างเนี่ย แต่เออเดี๋ยวผมลืมเดี๋ยวนะ ผมลืมใส่ไฟเบรกหรือเปล่า จริงๆด้วยผมลืมใส่ไฟเบรกอะ แต่ไอตัวไฟท้ายเนี่ยมันก็มีนะแบบเป็นแบบไฟเลี้ยวอย่างเดียวไฟหรี่ มันไม่ได้มีมาหมดทุกอันนะคือมันจะมีแยกก็มีแบบเป็นไฟหรี่แล้วก็ไฟเบรก เป็นไฟหรี่แล้วก็ไฟเลี้ยวบางทีก็เป็นไฟหรี่เฉยๆโอ้ผมแล้วงงมากเลย
เลี้ยวขวา
คือต้องไปดูดีๆนะคือไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาใส่ผิดก็ไม่ได้
วิ่งตรงต่อไป เตรียมเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย
โอ้ สิ่งไม่ได้ สิ่งไม่ได้ เป็นเมืองเล็กๆนะครับ เราอาจจะอยู่ที่มอนทานากันอีกสักคลิปนะครับ อาจจะนะ สำหรับเจ้า สามเจ็ดเก้า เอ็กซ์ นะครับ อาจจะได้ไปต่อในคลิปหน้า
เตรียมเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวผมขอ อ่า เช็คก่อนว่า MOD ตัวไหนใช้ได้ MOD ตัวไหนใช้ไม่ได้มั่ง เอ่อ เราเข้า
เลี้ยวซ้าย
เอา จอด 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 เข้าตรงนี้ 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 อืม ทางเข้าค่อนข้างแคบนะ เข้าได้หรือเปล่า อุ้ย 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 ได้ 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 ได้อยู่ ได้อยู่ เอาละ เรามาถึงฟาร์มแล้ว เป็นฟาร์มวัวนะครับ ครับ เอ่อ อันนี้ลูกวัว ไอ้นู้น สองคนเขาทำอะไร
ที่นี่คือจุดหมายของคุณ
โอเค เรามาถึงแล้ว เดี๋ยวเรามาส่งโหลดกัน เดี๋ยวเราจะได้ถอยเขาท่าไหน เดี๋ยวดูก่อน โอเค ด้านหน้านะครับ ตรงนู้น โอ้ย ท่านี้ไม่ยาก ท่านี้ไม่ยาก โอเคครับผมก็ได้นำวัวมาส่ง อย่างที่หมายเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงครับสำหรับพ่วงใหม่ของผมนะครับ เอาละเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวผมขอไปจัดการ MOD ของผมก่อนนะครับ โอเคลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ